เถียงแม่
ไปเรียงกันไปครับ
โอ้ยก็กินเบิดมือขึ้นเนาะเพิ่นเมาเนี่ยเพิ่นก็ยังตื่นมาสูบน้ำให้พร้อม ว่าอะไรเว้ย
สาตัวนี้นะครับอืม ลมแรงมาก เยอะเยอะ เดี๋ยวมาถ่ายตอนจับกันอีกรอบหนึ่ง ว้าบรรยากาศทุ่ง
ก็ ก็ขอบคุณนะแม่
ย่างดูยังมันอยู่ห้องอยู่บนบ้านกับมันมันนั่งเสียงไม่บ้านไง
นั่งสบายสบาย
ได้ได้
สบาย
มีแผลโดนปลาดุกนะครับ หัวปลาดุกปลาดุกปลาดุก
บริการลูกวัวแม่
นี่ไปให้แล้วหารถ
มาพี่ลูกหัวมานั่งพี่เอาเดี๋ยวเขาไว้ให้มัน
เห็นไหม อร่อยกินกินกับ
มานั่งนั่งนั่งตั้งเดี๋ยวครับผม
กินไหม
เขาพูดกันได้
กินไหม
เขาได้วัตถุเดียว
เอาออกลูก
เออนั่งน้ำหลาน
บ้านพี่อาร์ตครับ
มีจานเยอะแยะเลย
จะเอาเกี่ยวมาอยู่ได้เกี่ยวไม่ใช่เหรอ ปัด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 ลูกเอามา มานะครับ
เสือญาติ
แก้ว
แค่เราเขาซื้อแนวดักบ่แนวดักบ่
ยังนะ
แนวดัก
สนุกไหมคะ หนู สนุกไหมคะ
ไปซื้อไหมล่ะ
สนุกไหมคะ
นี่ในบ้าน
อ๋อ
โอ้ยกินข้าวเยอะไปแล้ว
จับปลาได้ตัวใหญ่ไหมคะ
พอแล้วพอแล้ว
เออจับปลาอะไรได้อะคะ
อ๋อเก็บปลา
ลุยโคลนเลยเหรอคะไม่กลัวเหรอ
แล้วเปล่าเก็บ
ว้าว
ปลาเนาะ